ระเบิดข่าวใหญ่ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปอาจไม่มีวันย้อนกลับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการเงินโลกครั้งประวัติศาสตร์ ที่จะส่งผลกระทบโดยตรงกับสินทรัพย์ที่คุณและผมถืออยู่ โดยเฉพาะ บิตคอยน์ครับ ข่าวที่ผมกำลังจะเล่าคือการปลดล็อกประตูบานสุดท้ายที่ขวางกั้นระหว่างบิตคอยน์กับแหล่งเงินทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลก นั่นคือเงินออมเพื่อการเกษียณของคนอเมริกันทั้งหมดครับ ล่าสุดประธานาธิบดีสหรัฐได้ลงนามในคำสั่งผู้บริหาร หรือ Executive Order ฉบับประวัติศาสตร์ ที่จะปูทางให้สินทรัพย์ทางเลือก โดยระบุชื่อชัดเจนว่ารวมถึง cryptocurrency สามารถเข้าไปอยู่ในพอร์ตการลงทุนเพื่อการเกษียณ สี่ศูนย์หนึ่ง เค ได้แล้ว นี่ไม่ใช่แค่ข่าวเล็กๆ แต่มันคือโดมิโนตัวแรกที่กำลังจะล้มทับกันเป็นทอดๆ และจะนำพากระแสเงินทุนมหาศาลชนิดที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน ไหลเข้าสู่สินทรัพย์ที่มีจำนวนจำกัดอย่างบิตคอยน์ครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับ เรื่องเงินเกษียณในอเมริกามันจะมาเกี่ยวอะไรกับบิตคอยน์ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เกี่ยวแบบเต็มๆ และรุนแรงกว่าที่ทุกคนคิดครับ ต้องเข้าใจก่อนว่า สี่ศูนย์หนึ่ง เค คือหัวใจของระบบการออมเพื่อการเกษียณของคนอเมริกันหลายสิบล้านคน มีเม็ดเงินในระบบนี้มหาศาลถึง เก้าถึงสิบสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา เงินก้อนนี้ถูกล็อกไว้ด้วยกฎหมายที่เรียกว่า เออร์ซาซึ่งออกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ กฎหมายนี้เข้มงวดมากครับ อนุญาตให้ลงทุนได้แค่ในสินทรัพย์ที่ถือว่าปลอดภัยอย่างหุ้นและพันธบัตรเท่านั้น สินทรัพย์อย่างบิตคอยน์หรือแม้กระทั่งอสังหาริมทรัพย์ ถูกมองว่าเป็นของต้องห้ามมาโดยตลอดครับ แต่คำสั่งผู้บริหารฉบับนี้คือการทุบกำแพงนั้นทิ้งครับ มันไม่ใช่แค่แนะนำแต่เป็นการสั่งให้กระทรวงแรงงานและกลตสหรัฐ หรือ เอส อี ซี ไปแก้ไขกฎระเบียบเก่าๆเหล่านั้นทั้งหมด เพื่อทำให้ทุกคนเข้าถึงสินทรัพย์ทางเลือกได้ นี่คือการประกาศอย่างเป็นทางการจากผู้นำประเทศมหาอำนาจ ว่าบิตคอยน์ถูกยกระดับให้เป็นสินทรัพย์เพื่อการลงทุนระยะยาวสำหรับการสร้างความมั่งคั่งเพื่อวัยเกษียณแล้วครับ และนี่คือสิ่งที่หลายคนไม่รู้ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศครับ ก่อนหน้านี้ บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านการเงินอย่าง Fidelity ซึ่งเป็นผู้บริการ สี่ศูนย์หนึ่ง เค รายใหญ่ที่สุดในอเมริกา ได้เตรียมระบบของตัวเองไว้พร้อมแล้ว พวกเขารู้ว่าวันนี้ต้องมาถึง พวกเขาเห็นความต้องการจากลูกค้าสถาบันและพนักงานบริษัทต่างๆ ที่อยากจะจัดสรรเงินส่วนหนึ่งมาที่บิตคอยน์คำสั่งนี้จึงเปรียบเสมือนการให้ไฟเขียวอย่างเป็นทางการ ปลดปล่อยให้ยักษ์ใหญ่ทางการเงินทุกเจ้าสามารถนำเสนอผลิตภัณฑ์บิตคอยน์ให้กับลูกค้า สี่ศูนย์หนึ่ง เค ของตนเองได้อย่างเต็มรูปแบบครับ
หมายความว่าจากนี้ไปพนักงานในอเมริกาสามารถเลือกซื้อบิตคอยน์จากเงินเดือนของตัวเอง เข้าพอร์ตเกษียณได้เลย
ถูกต้องครับ และนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนเกมทั้งหมด มันเปลี่ยนสถานะของบิตคอยน์จากสินทรัพย์ที่คนมองว่าเอาไว้เก็งกำไร ให้กลายเป็นสินทรัพย์เพื่อการออมระยะยาวในชั่วข้ามคืน ลองนึกภาพตามนะครับ ก่อนหน้านี้หน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐเองยังออกมาเตือนให้ใช้ความระมัดระวังอย่างสูงสุดกับการลงทุนในคริปโต แต่วันนี้รัฐบาลกลับลำ ร้อยแปดสิบ องศา บอกว่าเอาเงินเกษียณของคุณมาลงทุนในนี้ได้ นี่คือการส่งสัญญาณที่ทรงพลังที่สุดไปยังตลาดการเงินทั่วโลก มันเปลี่ยนการรับรู้ของคนทั้งระบบ ตั้งแต่ที่ปรึกษาการเงินจนถึงนักลงทุนรายย่อยว่าบิตคอยน์ไม่ใช่ของเล่นอีกต่อไป แต่เป็นเครื่องมือสร้างความมั่งคั่งที่ได้รับการยอมรับในระดับสูงสุดแล้วครับ แต่เรื่องนี้มันซ่อนอะไรลึกกว่านั้น เพราะเงินที่จะไหลเข้ามานี้ไม่ใช่เงินร้อนที่เข้ามาเร็วออกเร็วเหมือนนักเทรดทั่วไปครับ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่า sticky capital หรือเงินเย็นแบบเหนียวหนึบ ลองจินตนาการตามนะครับ พนักงานบริษัทหลายล้านคนที่ตั้งค่าให้หักเงินจากบัญชีเงินเดือนทุก สอง สัปดาห์ เพื่อซื้อบิตคอยน์เข้าพอร์ต สี่ศูนย์หนึ่ง เค โดยอัตโนมัติ มันคือกระแสเงินสดที่ไหลเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ ต่อเนื่องไม่สนใจราคาตลาดในระยะสั้น เงินก้อนนี้จะเข้ามาทุกเดือน ปีแล้วปีเล่า มันจะสร้างฐานของความต้องการ หรือ demand floor ที่แข็งแรงและสูงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เสถียรภาพของราคาสูงขึ้น และแนวโน้มในระยะยาวชัดเจนขึ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนครับ
เข้าใจแล้วครับว่าเงินกำลังจะไหลเข้ามหาศาล แต่จากตรงนี้มันจะไปถึง หนึ่ง ล้านหยวนได้ยังไงครับ
คำถามดีมากครับ เพราะนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมด มันคือสมการที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่สุดในโลกการเงินตอนนี้นั่นก็คือ พลังที่หยุดไม่ได้กำลังพุ่งเข้าชนกับวัตถุที่เคลื่อนย้ายไม่ได้ครับ พลังที่หยุดไม่ได้ก็คือสึนามิแห่งความต้องการที่ผมเพิ่งเล่าไป ลองคิดเลขตามผมง่ายๆนะครับ ตลาด สี่ศูนย์หนึ่ง เค มีมูลค่าประมาณ สิบ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้ามีเงินแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ ไหลเข้ามาในบิตคอยน์นั่นคือเงินใหม่ หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ ถ้าเป็น สองถึงสามเปอร์เซ็นต์แหละครับ ก็คือ สองถึงสามแสนล้านดอลลาร์ และนี่ไม่ใช่เงินที่เข้ามาครั้งเดียวแล้วจบ แต่มันคือกระแสเงินที่จะไหลเข้ามาต่อเนื่องไปอีกหลายปี นี่คือความต้องการที่แท้จริงและเป็นระบบครับ ทีนี้มาดูวัตถุที่เคลื่อนย้ายไม่ได้บ้าง นั่นก็คือ supply หรือจำนวนของบิตคอยน์ที่มีอยู่อย่างจำกัดแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับ หนึ่ง จะมีบิตคอยน์ได้เพียง ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญบนโลกนี้เท่านั้น ไม่มีวันมากไปกว่านี้ได้ มันถูกฝังอยู่ในโค้ดไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้
สอง ในจำนวนนั้นมีเหรียญที่คาดว่าสูญหายไปตลอดกาลจากการทำกุญแจหายหรือเหตุผลอื่นๆ อีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือราวๆ สามจุดเจ็ด ล้านเหรียญ เท่ากับว่า supply ที่หมุนเวียนจริง ๆ อาจมีแค่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด ล้านเหรียญเท่านั้น และ สาม ทุกๆ สี่ ปีจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า halving ซึ่งการผลิตบิตคอยน์ใหม่จะลดลงครึ่งหนึ่ง มันคือการบีบ supply ให้หายากขึ้นไปอีกอย่างเป็นระบบ การ halving ครั้งล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ทำให้มีบิตคอยน์เกิดขึ้นใหม่แค่วันละ สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญเท่านั้นเองครับ
พูดมาถึงตรงนี้หลายคนอาจช็อก เมื่อเราเอาพลังความต้องการมหาศาลจากเงินเกษียณ มาเจอกับ supply ที่มีจำกัดและหายากขึ้นเรื่อยๆ ผลลัพธ์มันมีได้อย่างเดียวคือ ราคาต้องปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงค่ะ การที่บิตคอยน์จะไปถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์ต่อเหรียญได้นั้น มูลค่าตลาดรวมของมันจะต้องอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านล้านดอลลาร์ ฟังดูอาจจะเยอะนะคะ แต่เมื่อเทียบกับขนาดของตลาดสินทรัพย์อื่น ๆ ทั่วโลก เช่นตลาดอสังหาริมทรัพย์โลกที่มีมูลค่ากว่า สามร้อย ล้านล้านดอลลาร์ หรือตลาดหุ้นทั่วโลกที่ หนึ่งร้อย ล้านล้านดอลลาร์ การที่บิตคอยน์จะมีมูลค่า ยี่สิบเอ็ด ล้านล้านดอลลาร์ มันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันเลยค่ะ มันคือการที่บิตคอยน์เข้าไปกินส่วนแบ่งตลาดสินทรัพย์รักษามูลค่า ที่ปัจจุบันถูกครองโดยทองคำมาแค่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองค่ะ
เหมือนกับว่าการเข้ามาของเงิน สี่ศูนย์หนึ่ง เค เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาครั้งสำคัญเลยนะครับ
ไม่ใช่แค่ตัวเร่งค่ะ แต่มันคือการเปลี่ยนเฟสของการลงทุนเลยทีเดียว เราอาจมองว่าการอนุมัติ Spot btc ETF เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มีเงินไหลเข้าไปหลายหมื่นล้านดอลลาร์ คือเฟสที่ หนึ่ง ของการยอมรับโดยสถาบัน มันขับเคลื่อนโดยสถาบันการเงินและนักลงทุนรายใหญ่ ที่ตัดสินใจเข้ามาลงทุนเอง แต่การเข้ามาของเงิน สี่ศูนย์หนึ่ง เค นี้คือเฟสที่ สอง ค่ะ เฟสนี้มันใหญ่กว่า มั่นคงกว่า และถาวรกว่าเฟสแรกมาก เพราะมันขับเคลื่อนด้วยเงินลงทุนแบบ Passive ที่ไหลเข้ามาอย่างเป็นระบบจากเงินออมของคนทั่วไป อี ที เอฟ แม้พิสูจน์แล้วว่า ท่อส่งเงินของสถาบันสามารถทำงานได้ดี แต่ สี่ศูนย์หนึ่ง เค คือการไปเปิดวาล์วหลักจากอ่างเก็บน้ำของเงินออมมวลชนโดยตรงเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่นั้นครับ เพราะยังมีประเด็นซ่อนอยู่ นั่นคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า float squeeze หรือการบีบอัดเหรียญในตลาด ราคาของสินทรัพย์ในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วย supply ทั้งหมด แต่ถูกขับเคลื่อนด้วย float หรือจำนวนเหรียญที่พร้อมจะขายจริง ๆ ในตลาด ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นคือผู้ถือระยะยาวอย่างบริษัท MicroStrategy หรือผู้ดูแลสินทรัพย์ของ อี ที เอฟ ต่างๆ กำลังกว้านซื้อ Bitcoin แล้วนำไปเก็บใน Cold Storage หรือที่เก็บระยะยาว พวกเขาคือผู้ถือไม่ใช่ผู้ขาย และตอนนี้เงินจาก สี่ศูนย์หนึ่ง เค ที่กำลังจะเข้ามา ก็เป็นเงินเพื่อการถือยาวเหมือนกัน มันจะยิ่งดูดซับเหรียญออกจากตลาดไปอีกมหาศาล สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ ความต้องการที่เพิ่มขึ้นอย่างเป็นระบบและไม่สิ้นสุดกำลังไล่ล่าเหรียญที่มีให้ซื้อขายในตลาดน้อยลงทุกวัน ในสภาวะแบบนี้ หนทางเดียวที่จะจูงใจให้คนยอมขายเหรียญของเขาได้ ก็คือการเสนอราคาที่สูงขึ้นแบบก้าวกระโดด มันคือแรงกดดันมหาศาลที่จะผลักให้ราคาทะยานขึ้นอย่างรุนแรงครับ
น่าทึ่งมากค่ะ แต่นอกจากเรื่องเงินเกษียณแล้วยังมีปัจจัยอื่น ๆ ที่สนับสนุนแนวคิดนี้อีกไหมคะ
แน่นอนครับ เรื่องเงินเกษียณนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยว แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของพายุที่สมบูรณ์แบบ หรือ the perfect storm ที่กำลังก่อตัวอยู่ในระบบเศรษฐกิจโลกครับ ปัจจัยแรกคือ บริบทเศรษฐกิจมหภาคที่กำลังปั่นป่วน ตอนนี้โลกมีหนี้สินท่วมท้นสูงเป็นประวัติการณ์กว่า สามร้อยสิบสาม ล้านล้านดอลลาร์ ธนาคารกลางทั่วโลกต่างพิมพ์เงินออกมาอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อพยุงเศรษฐกิจ การกระทำเช่นนี้กำลังกัดกินมูลค่าของเงิน fiat ที่คุณผมใช้อยู่ทุกวัน ในสภาวะแบบนี้ นักลงทุนต่างวิ่งหาสินทรัพย์หลบภัย เพื่อป้องกันความมั่งคั่งของตัวเอง และบิตคอยน์ซึ่งมีจำนวนจำกัด และไม่ได้อยู่ใต้การควบคุมของรัฐบาลใด ๆ ก็คือคำตอบของยุคดิจิตอล มันคือทองคำดิจิตอลที่ไม่สามารถพิมพ์เพิ่มหรือลดค่าได้ ปัจจัยที่ สอง คือ ความสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เทรนด์ของนักลงทุนอีกต่อไป แต่เป็นเกมระดับนานาชาติแล้ว เราเห็นประเทศอย่างเอลซัลวาดอร์ประกาศให้บิตคอยน์เป็นเงินที่ใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย และที่น่าจับตามองยิ่งกว่าคือ มีกระแสข่าวว่า แม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาเอง ก็กำลังพิจารณาสร้างคลังสำรองบิตคอยน์เชิงยุทธศาสตร์ นี่คือการยกระดับบิตคอยน์จากสินทรัพย์ของบริษัทเอกชน ไปเป็นสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์ของชาติเลยทีเดียว และที่สำคัญที่สุดคือ เสียงยืนยันจากผู้ทรงอิทธิพลในโลกการเงินที่มองเห็นภาพนี้มานานแล้ว เคที่วูดจาก ARK Invest ทำนายว่าบิตคอยน์จะไปถึง หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันสามสิบ โดยชี้ไปที่การยอมรับของสถาบันและความหายากที่เหนือกว่าทองคำ ไมเคิลเซลเลอร์จาก MicroStrategy ผู้บุกเบิกการนำบิตคอยน์เข้าบริษัทมหาชน มองว่าราคาสามารถไปได้ถึงหลายล้านดอลลาร์ เพราะมันคือสุดยอดอสังหาในโลกดิจิทัล หรือแม้แต่โรเบิร์ตกิโยซากิ ผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูก ก็ทำนายว่าราคาจะทะลุ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันสามสิบห้า โดยมองว่ามันคือเครื่องมือป้องกันความเสี่ยง จากการล่มสลายของระบบการเงินแบบดั้งเดิม และนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนเกมทั้งหมด มันคือการไขปริศนาที่สำคัญที่สุดของบิตคอยน์ข้อโต้แย้งที่คนใช้โจมตีบิตคอยน์มาตลอดคือ ความผันผวนที่รุนแรง นักวิจารณ์บอกว่ามันเหมือนหุ้นเทคโนโลยีที่มีความเสี่ยงสูง มากกว่าจะเป็นสินทรัพย์หลบภัยที่มั่นคงอย่างทองคำแต่เคยถามไหมว่าอะไรทำให้มันผันผวน คำตอบคือ เพราะตลาดยังเล็ก และถูกครอบงำด้วยเงินเก็งกำไรระยะสั้น แล้วอะไรคือยารักษาความผันผวน คำตอบคือ ตลาดที่ลึก มีสภาพคล่องสูง และมีบาฐานนักลงทุนระยะยาวจำนวนมากที่เข้ามาซื้ออย่างสม่ำเสมอ โดยไม่สนใจราคา ข่าวการนำบิตคอยน์เข้า สี่ศูนย์หนึ่ง เค นี่คือยาที่จะเข้ามาแก้ปัญหานี้โดยตรง มันกำลังอัดฉีดเงินทุนประเภทที่จำเป็นที่สุดในการสร้างเสถียรภาพให้กับตลาด มันเป็นพาราด็อกซ์ที่สวยงามมากครับ การยอมรับในวงกว้างที่เคยถูกขัดขวางเพราะความผันผวน ตอนนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่จะเข้ามาสยบความผันผวนนั้นเสียเอง และเมื่อความผันผวนลดลง มันก็ยิ่งดึงดูดนักลงทุนกลุ่มใหม่ๆเข้ามาอีก กลายเป็นวงจรเชิงบวกที่ขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้าอย่างไม่สิ้นสุด มาถึงบทสรุปสุดท้ายนะครับ สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ตรงหน้า คือการเข้าปะทะกันครั้งฮันริส พลังที่มิอาจต้านทานของเงินเกษียณหลายล้านล้านดอลลาร์ที่ไหลเข้ามาอย่างเป็นระบบและอัตโนมัติกำลังพุ่งเข้าชนกับวัตถุที่ไม่อาจเคลื่อนย้ายได้ นั่นคือความจริงทางคณิตศาสตร์ของบิตคอยน์ที่มีจำนวนจำกัดเพียง ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ การวิเคราะห์ทั้งหมดในวันนี้ชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า เส้นทางสู่บิตคอยน์ราคา หนึ่ง ล้านดอลลาร์ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันของคนกลุ่มเล็กๆอีกต่อไป แต่มันคือผลลัพธ์ที่มีความเป็นไปได้สูง ซึ่งตั้งอยู่บนฐานของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างตลาดครั้งใหญ่หลวงที่สุด นับตั้งแต่บิตคอยน์ถือกำเนิดมา คำถามในวันนี้จึงไม่ใช่ ถ้ามันจะไปถึง แต่เป็นเมื่อไรที่มันจะไปถึงจุดนั้น นี่คือการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ทางการเงินครั้งสำคัญ ที่ทุกคนต้องทำความเข้าใจถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับอนาคตทางการเงินของตัวเอง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด เคนคนนี้ต้องขออภัย ส่วนใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม อัปเดตข่าวคริปโต ทองคำ เศรษฐกิจ อย่าลืมลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ และตอนนี้ Stock Signal Screener เปิดให้สมัครแล้ว เครื่องมือช่วยนักลงทุนคัดหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ คริปโตที่มีสัญญาณน่าสนใจหามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน รีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ